นะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Talk with Bana นะคะก็วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อ่าจะบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปตามรอยพญานาคกันนะคะสายมูอีกแล้วครับท่านนะคะหลังจากทริปที่แล้วเราก็ไปสายมูกันมานะคะก็ทริปนี้นะคะก็จะพาทุกคนมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดนครพนมนะคะก็จะไปไหว้ปู่กับย่านะคะที่ถ้ำนาคีแล้วก็ถ้ำนาคานะคะสองวันนะคะขึ้นเขาสองวันติดๆนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าทริปนี้เราไม่ได้ไปคนเดียวนะคะเรามีเพื่อนร่วมทางนะคะ ผู้ร่วมเดินทางนะคะในครั้งนี้นะคะคือเพื่อนคนเดิมค่ะคุณอีทนั่นเองนะคะวันนี้ไม่มีผมค่ะนะคะจริงๆแล้วนะต้องบอกว่าทริปนี้นะคะ นางโดนบังคับใช่ไหมคะ
เป็น
เป็นทริปที่ถูกบังคับเป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะคะนะ
นักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงนครพนมแล้วนะคะก็ใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีค่ะต่อไปภารกิจของเราก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วไปกันเลย
ที่เราจะมาเห็นไหมคะด้านหลังตรงนี้อ่านี่คือริมแม่น้ำโขงค่ะ ที่แรกที่เราจะมาก็คือตรงนี้เลย แลนด์มาร์คพญาศรีสัตนาคราชค่ะพญานาคเจ็ดเศียรนะคะเป็นที่ที่ทุกคนจะต้องมานะคะ ไหว้ก่อนเลยนะคะถ้าใครมาก็ต้องอย่าลืม
หลังจากที่ไหว้ขอพรพระยาศรีสัตนคราชเรียบร้อยแล้วนะคะก็นะคะปานาก็ไม่ลืมที่จะมีภาพบรรยากาศบริเวณรอบๆริมแม่น้ำโขงมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครที่เคยมาที่จังหวัดนครพนมคงไม่พลาดจุดนี้กันอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะแน่นอนว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะเราก็ไม่พลาดที่จะมาแวะทานอาหารเช้าที่ครัวสีเทพนะคะเป็นร้านดังที่นครพนมอีกร้านหนึ่งค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่ถ้ำนาคีกันนะคะทุกคนนะคะจะเห็นว่าโอ้โหมีฝนตลอดทางกันเลยทีเดียวนะคะเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับชีวิตในวันนั้นเลย
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่แรกค่ะถ้ำนาคีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะด้านหลังนะคะกำลังเดินขึ้นเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ
ค่ะตอนนี้พวกเราทุกคนก็กำลังมุ่งหน้านะคะที่จะเดินเข้าไปสู่ทางที่เราจะไปไหว้ย่ากันนะคะซึ่งอ่าก็จะมีพี่ไกด์นะคะจริงๆไม่ใช่พี่น่าจะเป็นน้องมากกว่านะคะน้องไกด์หนึ่งคนนะคะเห็นไหมคะที่ฝั่งซ้ายมือนะคะก็กำลังพาพวกเรานะคะไปตรงจุดเริ่มต้นนะคะซึ่งจะเห็นบรรยากาศนะคะว่าต้นไม้เนี่ยคือร่มรื่นเขียวมากนะคะเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนั่นเองนะคะซึ่งอากาศดีมากนะคะแม้ว่าจะมีฝนตกบ้างนะคะระหว่างทางนะคะแต่ว่าก็ตอนนี้หยุดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางที่เราจะเดินเข้าไปแล้วนะคะแต่ว่าน้องไกด์เขาก็จะแนะนำนะคะเส้นทางนะคะว่าระหว่างทางเราจะเจอกับอะไรบ้างแล้วก็ข้อควรรู้ข้อแนะนำข้อปฏิบัติปฏิบัติตามนะคะตามกฎของอุทยานค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่เส้นทางแล้วนะคะจะเห็นว่าช่วงแรกจะยังเป็นถนนคอนกรีตนะคะแต่บอกเลยประมาณแค่ห้าสิบเมตรนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นเส้นทางเหมือนเดินป่าทั่วไปนะคะบรรยากาศสองข้างทางนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะร่มรื่นเขียวขจีเลยเพราะว่าช่วงที่ไปก็คือหน้าฝนต้องบอกก่อนนะคะวันที่ไปก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะก็มีฝนตกตลอดทางเช่นเดียวกันแต่ว่าตอนที่ขึ้นเนี่ยฝนหยุดแล้วนะคะโชคดีมากนะคะ นะคะจากตรงนี้ก็คือสองข้างทางเนี่ยจะเห็นอ่าก็จะมีเห็นไหมคะน้องไกด์เนี่ยถ่ายรูปให้ตลอดนะคะเดี๋ยวจะ recommend ไว้ให้นะคะก็ข้างทางก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะแล้วก็มีหินนะคะแต่ว่าการเดินทางนะคะหมายถึงว่าก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็ไม่ได้แบบทำให้เราเดินยากขนาดนั้นก็แค่อาจจะแค่ระวังลื่นนะคะจุดแรกตรงนี้เลยเห็นไหมคะน้ำตกผาสวรรค์ค่ะสวยมากนะคะตรงนี้เราก็แวะถ่ายรูปกันนะคะ หลังจากนั้นก็มาถึงน้ำตกชั้นที่สามนะคะ ซึ่งบอกเลยวิวบรรยากาศก็สวยงามเช่นเดียวกันนะคะทุกคนจะต้องแวะตรงนี้ตอนแรกคือยังไม่ลงไปข้างล่างนะคะเพราะว่าไม่อยากเดินลงไปแต่พอลงไปด้านล่างแค่นั้นแหละค่ะโอ้โหความงามมาเลย ตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ก็มาสัมผัสกับ น้ำตกไทรงามใกล้ๆนะคะ จะบอกว่าตรงนี้นะคะ ได้รูปเยอะมาก เพราะว่านะคะ น้องไกด์นะคะ จัดให้ทุกมุมนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงจุดนี้นะคะ หลังจากเดินไปประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเราเดินขึ้นมานี่ประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ค่ะ เมื่อข้ามสะพานนี้ไปนะคะ ก็จะมาถึงกับอีก จุดไฮไลท์จุดหนึ่งของวันนี้กันเลยทีเดียว นี่ขนาดยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงจุดไหว้ย่านะคะ หรือว่าเศียรทุกเศียรนะคะ ของที่ถ้ำนาคีนะคะ แต่นะคะ เราจะไม่พลาดทุกจุดค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดน้ำตกนะคะ ก็ไฮไลท์อีกที่หนึ่ง ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครนะคะ ชอบถ่ายรูปคุณห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าน้ำตกตรงนี้จริงๆแล้วตั้งแต่เราเดินเข้ามาเนี่ยเราสามารถมองเห็นตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนจะต้องไปยืนตรงโขดหินนะคะ เพื่อถ่ายรูป ซึ่งถ่ายรูปมาแล้วก็สวยมากค่ะ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ต้องมานะคะ บอกเลย ผ่านจากจุดน้ำตกมานะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มนะคะ เป็นทางที่อาจจะเดินยากและขรุขระนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเข้าใกล้ เศียรแรกกันแล้วนะคะ ก็จะมีความทุลักทุเลเบาๆ แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าเขาจะมีที่จับให้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดแรกนะคะ แต่ว่าเป็นเศียรที่เก้านะคะ ที่เราจะได้มาไหว้ขอพรค่ะ สังเกตว่าจะเหมือนท่านกำลังมองหน้ามาที่เรานะคะ ซึ่งถ้าบางทีดูจากในรูปอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไปมองด้วยตาเปล่าเนี่ยคือจะเหมือนจริงๆนะคะ หลังจากเราผ่านเศียรที่เก้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางที่จะมุ่งหน้าไปสู่เศียรที่สอง นั่นคือตรงที่เราจะไปทำการกราบขอพรย่านะคะกันนะคะ ซึ่งระหว่างทางแน่นอนค่ะ พลาดไม่ได้ก็คือถ่ายรูปจ้า เราจะถ่ายรูปทุกจุดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเศียรที่เจ็ดนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้คือเศียรที่เจ็ดนะคะ ก่อนที่จะถึงเศียรที่สอง ตรงที่เราจะไปไหว้ขอพรย่านะคะ เราต้องผ่านจุดนี้ก่อนนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นช่องทางเดินนะคะ ตรงแคบๆนะคะ เห็นไหมคะ ตรงมืดๆนี้จะมีบันไดเล็กๆ ซึ่งนะคะ ยูทูบเบอร์หรือว่าใครหลายคนที่เคยมาก่อนหน้านี้ก็มักจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นทางเชื่อมที่จะไปสู่เศียรที่สอง เพื่อกราบขอพรย่ากันนั่นเองค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่จะไหว้ย่าแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเศียรนาคาที่สองนะคะ
ต้นไทรครับ
อ๋อรากต้นไทรอันนี้คือแบบว่าเป็นธรรมชาติเลย
ใช่เหมือน
อ๋อ
สมัยก่อนเขาน่าจะมีหินหรือมีอะไรมาบัง
นะก่อนที่เราจะไปไหว้ขอพรย่านะคะ ตรงท่านนู้นนะคะ ตามที่มือชี้ไปนะคะ เราจะไม่พลาดที่จะตีของก่อนค่ะนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยนะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ คือเป็นการ อ่า บอกกล่าวนะย่านะคะ ว่าเราได้มาถึงท่านแล้ว ในที่สุดก็ได้มากราบขอพรย่าตามที่ตั้งใจไว้นะคะ ก็คืออยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งถัดมาข้างๆนะคะ ตรงมืดนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเศียรที่สองนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ ขอพรย่าเป็นสิริมงคลแก่ ตัวเราเองนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นเศียรที่ห้านะคะ ซึ่งข้างๆบริเวณข้างๆกันก็จะมีตรงนี้เห็นไหมคะ จะเป็นภาพนะคะ เหมือน เอ่อ ภาพวาดฝาผนังนะคะ ถัดมานะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเสียงที่หกค่ะ ซึ่งหลังจากที่ผ่านเสียงที่หกไปนะคะ เราก็จะเดินทางมุ่งหน้าไปสู่จุดชมวิวนะคะ แล้วก็ผานาคี แล้วก็หัวนาคีที่สามนะคะ ตามป้ายนี้เลย มาถึงแล้วนะคะ เสียนนาคีที่สามค่ะ เห็นไหมคะ จากด้านบนตามที่นิ้วชี้เลยนะคะ ซึ่งก็เหมือนมาก ซึ่งจุดนี้ทุกคนก็จะไม่พลาดที่จะถ่ายรูปอีกเช่นกันค่ะ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับลงไปนะคะ นั่นก็คือจุดชมวิวหรือว่าผานาคีนั่นเองนะคะ ณ เวลานะคะที่เราถึงนะคะ ก็คือ สี่โมงเย็นค่ะ
ถึงจุดชมวิวกันแล้วนะคะ ตรงนี้มา อ่า มาถึงเป้าหมายแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิวผานาคีแล้วค่ะ เห็นไหมคะบรรยากาศ ตอนนี้สภาพนะคะ ก็คือหน้ามันมากค่ะ หลังจากที่เดินมาตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้นะคะ ตอนนี้คือสี่โมงค่ะ คือเราแวะทุกจุดต้องบอกก่อนนะคะ เราถ่ายรูปทุกจุดค่ะ ต้องขอบคุณพี่ไกด์นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เป็นหน้าที่ไกด์แล้วก็นะคะ เป็นตากล้องประจำกลุ่มพวกเราเลยนะคะ นี่ อันนี้คือพลขับค่ะ นี่คือพลขับ <laughs> พี่ต้นนะคะ อ่า เป็นไกด์กิตติมศักดิ์นะคะ พาน้องเที่ยว
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะคะ แต่ว่าระหว่างนะคะทางเราก็จะผ่านตรงจุดนี้นะคะ จุดที่เห็นเนี่ยมืดๆตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าเมืองบางบทนะคะ หรือบางที่อาจจะเรียกว่าเมืองลับแลนะคะ เขาเชื่อว่าเป็นจุดนะคะ ที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับอีกก็คือกับเมืองลับแลนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศระหว่างนะคะ ขากลับนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องดึงเชือกขนาดนั้นนะคะ เป็นคลิปขำๆนะคะ เพราะว่าน้องไกด์บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ที่แบบว่าเขาจะมีบันไดให้เราอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเราจะขึ้นลงด้วยการใช้เชือกตลอดนะคะ เราก็เลยอยากสัมผัสบรรยากาศแบบว่าโรยตัวอะไรอย่างนี้นะคะ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรสร้างสีสันให้กับคลิปในการเดินทางของเรานะคะ ก็นะคะไม่ต้องดราม่านะคะ จริงๆแล้วก็คือมันทางเดินง่ายค่ะ ไม่จำเป็นต้องโรยตัวแต่เราอยากลองนะคะ ขำๆ ค่ะ จุดตรงนี้นะคะ จริงๆก็จะใกล้ถึงตรง อ่า ข้างล่างแล้วนะคะ วันนี้เราขึ้นเขาเนี่ยนะคะ ขึ้นถ้ำเนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะคะ ลงมาอีกทีก็ตอนห้าโมงเย็น แต่ต้องบอกก่อนนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะคะ แค่ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ว่าเราถ่ายรูปทุกจุดนะคะ เพราะว่าไหนๆก็เหมือนจะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้ว ก็เลยน้องไกด์ก็เลยบอกว่าเอาเต็มที่เลยพี่นะคะ เขาก็จัดให้ทุกมุมนะคะ จะบอกว่าสนุกมาก แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนมาถึงข้างล่างคือขาสั่นนะคะ สถานีถัดไปเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ มื้อเย็นมื้อนี้นะคะ เราก็มาที่ร้านหลบมุมซอยแปด แน่นอนค่ะนะคะ พี่ต้นบอกว่าร้านนี้ก็เป็น ร้านดังอีกร้านหนึ่ง เนื่องจากว่าพี่มดดำนะคะ มาฉะนั้นก็จะมีดา-ดารามานะคะ มาทานร้านนี้กันเยอะ ฉะนั้นเราก็ต้องตามรอยนะคะ จะบอกว่านะคะ อาหารเนี่ยนะคะ ก็ไม่พ้นส้มตำ เราไม่รู้หรอกว่าเมนูเขาเด็ดอะไร แต่เราจะสั่งในที่ฉันจะกินนะคะ ก็ อร่อยนะคะ ราคาก็ นะคะ ย่อมเยาไม่ได้แพงเกินจนเกินไปค่ะ หลังจากกินอิ่มแล้วนะคะ ป้าก็ขอส่งท้ายคลิปนะคะ Day วัน พิชิตถ้ำนาคีนะคะ กับภาพประทับใจนะคะ จากที่เราไปเที่ยวกันทั้งวันวันนี้ให้กับทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับเรานะคะ ถ้า ใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ กับ Day ทู กับการพิชิตถ้ำนาคาค่ะ หลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย